อ้ำ
ช็อกโกแลตปั่นแล้วก็แช่แข็ง
อ่ะมามา
นั่นน่ะ
โอ้โหบอสเธอกินคำใหญ่จังเลย
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ Go you on the bus the world and round and
ว้าวพี่โฟ
round
ก
สวัสดีครับ
พี่โฟกเล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นรถ
เล่นรถเอาแล้วน้องล่ะ เอาพ่อทำความสะอาดบ้านอยู่นะครับโอ้ขยันมากเลยนะครับ อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดรถให้เฮียหน่อย อ่ะเช็ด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 
เช็ดเช็ดเช็ด
เช็ดก็เอาเช็ดปากเฮีย
ผู้โดยสารก็จะออกแล้วนะครับ
ผู้โดยสารนะครับ เขาก็ยังเล่นของเล่นอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ นี่ไหน นี่ไหนเจ้า ผู้โดยสารตกรถนะใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาม่ามีอะไรจะบอกพี่โฟกมีไอติม อยู่ในตู้เย็นไปกินปะล่ะ ไหนไหน
มีรส
เฮ้ย
แตงโมส้ม เรนโบว์มินเนี่ยนเอารสไหน
อ่าโฟกจะกินตรงไหนครับ
เรนโบว์ครับ ใช่ครับขอชิมกับเนี่ย อืม
งั้นเดี๋ยวมาม่าจะเอามินเนี่ยน
มินเนี่ยนอร่อยมาก
มินเนี่ยนไหมเอามินเนี่ยนไหมครับ เอาเขาเอามินเนี่ยนก็ได้ป่ะแบ่งเจ๊กินด้วยนะเฮียโฟกแกะเรนโบว์แล้ว ขอชิมไหม ขอชิมหน่อยชิมหน่อยโอ๊ะ <laughs> ชิมชิมชิม ตบมือให้ตัวเองด้วย มันเย็นเหรอเอาพอ <laughs> นี่มินเนี่ยน
มินเนี่ยนวานิลาช็อกโกแลต
เออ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 อ่ะมามาไหมคะ มาจะกินแล้วนะพอสอ่ะเอาโฟกชิมฮะเอาชิม เอาชิมอ้า อ่ะเป็นยังไงครับ
มันคือมันนี่ละ
ว้า
ช็อกโกแลต
อุ้ยคำใหญ่จังเลยอุ้ย อืม
มีเนียนรส
อืม
อันนี้มีเนียนรส
อ่ะ เอา <laughs> มันเป็นรสคาราเมลนะครับผสมกับช็อกโกแลตนะครับ อืมหวานกำลังพอดีเลย
เป็นโกโก้เลย
แหนกินเยอะเลยอ่ะ กินสองแท่งเลยคุ้มมากนะคะ อ้าม อืมแล้วเฟียสอ่ะเฟียสมาเร็ว เราไปกินไอติมแล้วเฟียสครับ พอดพอดไปชวนเฟียสมาเร็วๆพอดเร็วเร็วไปบอกเฟียสเร็วเฟียสมาหม่ำเร็ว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  อืมเฟียสระวังพลาดนะพลาดนะไม่ได้กินนะหมดแล้วหมดเลยนะ ไอ้ยิ้มดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหมือนเฟียสจะชอบนะ <laughs> ดูหน้าเฟียสสิเต็มเลย
อันนี้โกโก้ใช่ไหมเนี่ย
อาม มันเป็นช็อกโกแลตครับอ้ำ
ช็อกโกแลตปั่นแล้วก็แช่แข็ง
อ่ะ มามา
นั่นนะ
โอ้โหบอสเธอกินคำใหญ่จังเลย โว้
ชู
ให้ปาก อืม อุ้ย ดูปากสิ ดูปากสิเธอ โอ้ยอ้วนเลย อ้วนท่าทางจะ happy มากเลยอ้วนอุ้ยอ้วน
อืม
เป็นไงครับ เอา นั่งติดเฮียเลยนะครับ อ่ะกินอีก ว้าว มีเสียงด้วย
อืม
อืม
เอ๊ะ
<laughs> ระหว่างเรนโบว์กับมินเนี่ยนพี่โฟชอบอันไหนครับ
ชอบสองอันนะ
เออ เออ happy มาก
อืมอืมเจ๊กินเยอะแล้วสงสัยไม่สบาย
เฟียสอยากลอง rainbow อ่ะโฟกให้น้องกิน rainbow หน่อย ครับโอ้อ่าได้กินไอติมละโอ้ย เห็นแกกินนะครับ อัพ อุ้ย
ยังกินหมดแล้วแต่คนก็ยังกิน
ใช่ครับ
นั่น
นี่ เอาแย่งกันนะครับระวัง เอาพังเลอะเออตายแล้วอ่ะมาม่าขอไม้มาจะเอาไปทิ้งแล้วครับ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบ๊ายบาย